ข่าวจักรวาลสีกากอฟมีการเปิดจักรวาลใหม่อีกแล้วนะคะ คราวนี้กล่าวหาไปที่เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นะคะ รวมถึงเป็นเจ้าอาวาสด้วย
ครับ
ล่าสุดเนี่ยลาสิกขาไปแล้วหลังจากที่ปรากฏภาพโซเชียลแชร์กันโอ้โหคุณผู้ชมตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งลักษณะคล้ายๆสวมวิกเขียนคิ้วด้วยแล้วก็แนบชิดกับหญิงสาวนะคะ
อ๋อ ครับ อืม
ก็ถูกไปเปรียบเทียบว่าใบหน้าเนี่ยไปละไม้คล้ายกับเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ไม่รู้จะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่ารวมถึงที่มีกระแสข่าวว่าท่านเนี่ยมีโลกสองใบ
อืมๆ ครับ
เป็นเหตุผลให้สีกาซึ่งเป็นเศรษฐินีสาวเนี่ยออกมาแสดงความไม่พอใจหึงหวงแล้วก็เป็นที่มาของการไปปรับทุกข์กับเพื่อน
อืม โอ
เรื่อ้งมันก็เลยโป๊แตกว่าอ้าวคบหากันมา10 กว่าปีแล้ว
อ๋อจุดเริ่มต้นคือเรื่องนั้นหรือเปล่า
ว่างๆก็ใส่วิกออกไปเดินเล่นห้างกันนะคะสุดท้ายเนี่ยคือตอนนี้ท่านเจ้าคณะเนี่ยท่านไม่ได้ชี้แจงก็เลยไม่รู้ว่าใช่เหตุผลของภาพหลุดหรือเปล่าสุดท้ายลาสิกขาไปแล้วก็ลาออกจากทุกตำแหน่งแต่ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งปรากฏว่ามีคนไปเชื่อมโยงว่ามีการสร้างศาสนสถานในพื้นที่ที่ไม่เสร็จด้วย
อืมอือๆๆๆๆ ครับ อืม อืม
จะเกี่ยวข้องกับการใช้เงินของวัดใช้เงินของที่ประชาชนเขาบริจาคเนี่ยไปในทางที่ผิดหรือเปล่า
ครับ
เรื่องนี้มีรายงานว่าตำรวจปปป.จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะส่วนเลขาของอดีตเจ้าคณะจังหวัดบอกว่าตอนนี้ท่านขออยู่เงียบๆก่อนยังไม่สามารถจะชี้แจงอะไรได้ค่ะไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะคะหลังจากที่ พระครูสุธีธรรมบัณฑิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์หรือว่าพระเลขาเนี่ยขึ้นมาดูแลวัดแทน
อืม
ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเรื่องที่มีหญิงสาวเนี่ยเข้ามาเอาเรื่องแรกก่อนนะภาพถ่ายต่างๆท่านพระครูเนี่ยบอกว่ากรณีหญิงสาวนี่ภาพนี้นะคะมาถ่ายภาพอยู่ใกล้ๆกับอดีตเจ้าอาวาส
อืม
คือพระครูบอกว่าเป็นเหตุการณ์ปกตินะในงานบุญทั่วไปซึ่งเราก็มองว่าก็เป็นภาพปกติเกิดขึ้นได้
อืมใช่ๆๆ
เลขาของอดีตเจ้าอาวาสบอกว่าจริงๆเนี่ยก็จะมีผู้คนจำนวนมากเวลามางานสมโภชหลวงพ่อต่างๆหรือว่ามางานบุญเนี่ยก็จะขอถ่ายภาพยืนยันอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยมีความระมัดระวังอย่างมากในการปฏิบัติตน
อืม
แม้แต่น้ำดื่มเนี่ยก็ยังไม่รับจากผู้อื่นเลยเวลามีญาติโยมซึ่งเป็นสีกาเนี่ยเข้ามาหาเข้ามาสนทนาธรรมท่านก็จะต้องมีพระภิกษุรูปอื่นเนี่ยอยู่ด้วยเสมอด้วย
ไม่เคยอยู่กันลำพัง
ก็เรื่องแรกไป
อืม
แต่ก็ไม่ได้พูดถึงประเด็นที่มันมีอีกภาพหนึ่งนะคะ
อา
ที่เป็นหลุดแล้วก็ใบหน้าละไม้คล้ายท่านสวมวิกนะอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของเงินพระเลขาบอกว่าวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงเนี่ยมีคณะกรรมการคอยดูแลเงินทำบัญชีอย่างเป็นระบบโปร่งใสตรวจสอบได้ส่วนตัวเลขยอดเงินปัจจุบันขอให้คณะกรรมการเนี่ยเป็นผู้แถลงจะเหมาะสมกว่านอกจากนี้พระเลขาได้กล่าวชี้แจงในนามของวัดด้วยอีก2ประเด็นคือเรื่องของการตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ของอดีตเจ้าอาวาสรวมถึงลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์ระบุว่าเป็นการตัดสินใจส่วนตัวเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อคณะสงฆ์หรือพระพุทธศาสนาโดยรวม
ครับ อืม
ก็ไม่ได้ขยายความต่อแต่บอกว่าท่านสึกเพราะว่า
อืม
ต้องการไม่ให้กระทบต่อศาสนาด้วย
ครับ
ส่วนประเด็นข้อกล่าวหาเรื่องของเงิน วัดนครสวรรค์ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เนื่องจากการดำเนินการก่อสร้างพุทธอุทยานดำเนินการในรูปแบบของคณะกรรมการ มีระบบเบิกจ่ายและทำบัญชีชัดเจน ส่วนการก่อสร้างที่ไม่แล้วเสร็จ ท่านบอกว่าจริงๆเนี่ยปัญหาเกิดจากผู้รับเหมาก่อสร้าง โกงเงินไป 68 ล้านบาท
อ้าว
ซึ่งวัดเองมีการดำเนินการฟ้องร้องตัวผู้รับเหมาแล้วด้วย และศาลมีคำพิพากษาให้ชนะคดี แต่เห็นบอกว่าผู้รับเหมาเนี่ยหนีคดีไปลองฟังเสียงของพระเลขาอดีตเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์ค่ะ
อืม
เรื่องที่เกิดขึ้นมันกระทันหัน ท่านก็ขอไปสงบจิตสงบใจ เนาะ ตรงนี้อาตมาไม่ทราบว่า ท่านนั้นได้ไปไหน แต่ท่านก็ไม่ได้หนีไปไหน ท่านยังกลับมาบอกหลวงพ่อรองเจ้าว่าบอกผู้ช่วย ว่าข้อผิดพลาดนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว และท่านก็ขอลาสิกขา เพื่อที่จะไป ปฏิบัติกิจในฐานะอุบาสกคนหนึ่ง นะครับ
สีหน้าท่านเครียดไหมครับเมื่อวานนี้
ก็ ปกติแล้วถ้า มันมีข่าวขึ้นทุกคนก็ต้องเครียด แต่ท่านยังตั้งสติได้ ยังสามารถที่จะกล่าวคำลาสิกขา ได้
อืมท่านได้พูดอะไรอีกบ้างไหมฮะได้ฝากอะไรไว้ตอนท้ายไหมฮะ
ท่านได้พูดกับ หลวงพ่อรองเจ้าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของผม ผมไม่อยากจะให้ พระพุทธศาสนาและวัดมัวหมอง ผมขอรับผิดชอบในการลาสิกขา
ครับ
และขอฝากหลวงพ่อ รองเจ้าว่า ช่วยดูแลวัดต่อไปด้วย
หลายคนก็ตกใจนะคะ เพราะว่าเป็นถึงเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็ตัดสินใจสึกออกไปโดยที่ไม่มีการออกมาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทีนี้บรรยากาศภายในวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงนะคะก็ลงพื้นที่ไป ตอนนี้ประชาชนจำนวนหนึ่งก็ยังคงเดินทางมาที่วัดกันนะคะ มากราบไหว้หลวงพ่อศรีสวรรค์ในโบสถ์ตามปกติ ส่วนใหญ่ก็พูดตรงกันว่าไม่หวั่นไหวกับข่าวที่เกิดขึ้น เพราะถือว่าเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาโดยตรงค่ะ
ได้ยินแต่ข่าวแต่เราไม่รู้ ไม่ ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ แต่เขาพูดกันเยอะ
เหรอ
ใช่
ไม่รู้มาไหว้แล้วก็กลับ
แต่
แล้วอย่างนี้เราคิดว่า
เพราะขายของที่ตลาดละวันนี้
อ่า
คนพูดทั้งตลาดเลย เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง แต่ก็มาแวะไหว้หลวงพ่อจะไหว้ทุกอาทิตย์ค่ะ
ไม่เสื่อมหรอกเนาะศาสนา
โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือเรื่องพวกนี้ออกมาบ้างไหมครับ
ก็เคยได้ยินค่ะแต่คิดว่าไม่จริงอ่ะ
ศาสนาไม่เสื่อมหรอกค่ะ
อืม
เพราะว่าเรานับถือพระศาสนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วหลวงพ่อศรีสวรรค์เนี่ยป้ามาทำตั้งแต่ลูก5 ขวบ มาใส่ไส้ตะเกียงมาเติมน้ำมันตะเกียงมาทำจนลูกจบทำงานมีครอบครัวไปหมดแล้ว
อืมแล้ว
ก็ยังมาอยู่เรานับถือพระนับถือพระพุทธศาสนา นับถือพระเหลืองค่ะเราทำบุญกับพระเหลืองค่ะ
อืม
ไม่เสื่อมแล้วค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันนะครับช่วงเช้าวันนี้พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์นะครับผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับก็เรียกประชุมชุดทำงานคดีทิดสฤษดิ์นะครับโดยสาระสำคัญวันนี้ทางปปป.เนี่ยได้เรียกพนักงานสอบสวนประชุมเพื่อวางแนวทางและกรอบการทำงานในกรณีของเส้นทางการเงินนะครับส่วนเรื่องอื้อฉาวตรงนี้เนี่ยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหลังจากท่านได้เปิดศักราชศูนย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ส่งเสริมพระธรรมวินัยนะครับจึงมอบหมายให้ทางปคม.เป็นเจ้าของคดีหลักให้ตรวจสอบถึงเรื่องราวทั้งหมดนะครับว่ามีสีกาไปเกี่ยวข้องกับทิดสฤษดิ์กี่คนและเข้ามามีสัมพันธ์ด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่ในฐานะอะไรซึ่งคดีนี้เป็นเรื่องความผิดทางอาญาจะต้องตรวจสอบให้แน่ชัดนะครับว่ามีการร่วมกันทุจริตจริงหรือไม่จากนั้นทั้งปปป.และปคม.เนี่ยก็จะเข้ามาเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันเพื่อดำเนินคดีในเรื่องของสีกาที่เข้ามาเกี่ยวข้องและก็ร่วมกับทิดสฤษดิ์ในการทำการทุจริตนะครับ ขณะเดียวกันชุดทำงานของปปช.อีกชุดหนึ่งเนี่ยของปปป.อีกชุดหนึ่งนะครับลงพื้นที่ไปที่วัดนครสวรรค์เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆเรื่องของการก่อสร้างศาสนสถานต่างๆมาประกอบด้วยนะครับ
สลับไปดูอีกวัดหนึ่งนะคะที่ฉะเชิงเทราก่อนหน้านี้มีข่าวสีกากอล์ฟนะทิดแหล่ที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ
ครับ
ซึ่งไปพัวพันแล้วก็ทิดแหล่เนี่ยกลายเป็นผู้เสียหายด้วยนะเพราะว่าไปแจ้งความว่าสีกากอล์ฟแบล็กเมย์
ที่วัดโสธรนะ
เรียกเงินต่างๆกลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนักข่าวลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้วัดโสธรบางคนไม่มานะเงียบเหงาคนที่ต้มไข่ขายเขาก็บอกว่าคนเนี่ยมาน้อยลงแต่ล่าสุดนักข่าวลงพื้นที่ไปอีกครั้งสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าพุทธศาสนิกชนนะคะก็เดินทางไปที่วัดโสธรเนี่ยกันอย่างต่อเนื่องก็กลับมาทำบุญกันมากขึ้นตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาบางช่วงเนี่ยผู้คนก็เข้ามาในอุโบสถนะคะที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรองค์จริงและภายในพระมหาวิหารองค์จำลองด้วยก็ไปทำบุญกันไปถวายสังฆทานอะไรกันตามปกติส่วนการจราจรเส้นทางหน้าวัดโสธรเนี่ยยังไม่ถึงกับหนาแน่นหรือว่าติดขัดเท่ากับช่วงภาวะปกติ
ครับ
ที่บริเวณกุฏิของพระครูสิริวิริยธาดาก็เป็นอดีตไปแล้วนะคะอายุ 39 ปีอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรหลังจากที่ปาราชิกจากการไปมีสัมพันธ์ของสีกากอฟเนี่ยก็ยังคงถูกปิดไว้อย่างเงียบเหงาค่ะ